ยางอายค่ะ มึงแชร์ไปเลยค่ะอีหลุยมึงแชร์ไปเลย นะ มึงแชร์ไปให้พวกมึงดูเลยค่ะ มารศาสนายังไม่พอยังมีจิตใจต่ำตมอีกนะ ตลกดี โอ้โหไปหามาเลยค่ะ แล้วรู้ไหมไปหาใครไปหาคนที่เคยทำร้ายลูกทั้งนั้นเลยอะนะแล้วก็ไปจับมือกันมาเล่นงานอ้อนเนี่ยนะตลกไหม แล้วเคสเนี้ยโอ้โหโคตรชัดเลยค่ะ ตอนที่อ้อทำเป็นหนึ่งใหม่ๆเลยค่ะเคสนี้ อยู่อุดรธานีค่ะ เฮ้อ ขอโทษนะไม่ใช่คุณไม่ลืมหูลืมตาอะไรเลยอาจารย์น้องไม่ได้สอนคุณให้มีจิตใจสะอาดนะคะหรือมีจิตใจต่ำอย่างเดียวคะถามหน่อย ไร้สาระมากๆ คือมึงจะเล่นกูเรื่องอะไรมึงเล่นไปเลยค่ะแต่การที่คุณเอาคนเคสที่เราไปเคยไปช่วยเด็กแล้วเอาพ่อเด็กหรือว่าคนที่ทำร้ายเด็กเนี่ยมาอยู่ฝั่งตัวเองแล้วเพื่อมาเล่นงานเราโอ้อ้อไม่เคยกลัวเลยค่ะอ้อบอกตรงๆนะคะ คนเหล่านี้สมควรแล้วอะค่ะ หวานที่ชาร์จไปไหนหมดแล้ว อ้างสอนธรรมอ้างสอนธรรม เห็นหมดแหละค่ะแอดมินคนนี้นะคะเห็นหมดแหละเมื่อกี้ก็มาแชร์อะไรนี้ไปแล้วก็แชร์ไปให้ญาติธรรมมึงดูแล้วพวกมึงดูแล้วกัน นะคะ นี่เพิ่งไปทำบุญมาไม่ใช่เหรอ เพิ่งเดินสายทำบุญมาไม่ใช่เหรอคะ เพิ่งเดินสายทำบุญมาไม่ใช่เหรอ สมองคิดไม่ได้เลยว่างั้น ฮะ
อันนี้ช่องหลักนะมีอะไรอ่ะ
ก็ใช่
มันจะปิวไหม
ไม่ปิ้วไม่ได้ด่าหยาบคายซะหน่อย เป็นมารศาสนาแล้วยังแบบจิตใจต่ำตมมากเลย วันนี้วันโกน แล้วมึงก็ไม่ต้องมากดติดตามกูหรอกค่ะอีหลุย สวดมนต์เดินสายทำบุญเนี่ยไม่ได้ช่วยให้จิตใจพวกมึงสูงขึ้นเลย นะคะ พวกที่เห็นดีเห็นงามกับการทำร้ายร่างกายนี่มันเป็นคนยังไงอะมันเป็นคนอยู่หรือเปล่าคะหรือว่าคุณจงเกลียดจงชังอ้อจนคุณไม่มีสติจนคุณไม่ลืมหูลืมตาว่าอ๋อไม่เป็นไร กูเกลียดมันต่อให้ไอ้พ่อเด็กคนนี้กระทืบลูกตัวเองแต่กูก็เข้าข้างมันเพราะกูเกลียดอีต้นอ้อ เหรอคะ ฮะ อ๋อเห็นดีเห็นงามกับคนแบบนี้เหรอคะ หน้ามืดใช่ไหม วันนี้อ้อลองเปลี่ยนเครื่องไลฟ์สดดูค่ะขออนุญาตนะคะ คือกำลังจะมาเล่าให้ฟังเนาะแต่สารแนมาเม้นพอดี จะใช้ account ไหนมาอ้อก็ทราบค่ะ นะอีพวกเชื่อมจิตมันจะคอมเมนต์อยู่ไม่กี่อย่างหรอกนะคะ อ่ะอันนี้มันจะไม่ค่อยสว่างนะคะทุกคน ได้ไหมอ้อไม่ค่อยอยากให้ส่องหน้าเท่าไหร่เพราะว่า ฝ้ามันขึ้น ได้เนาะ นึกว่ากูหน้ามืด ได้นะ โอ้ยหายใจไม่ออก โอ๊ยปาวันสวัสดีค่ะ <laughs> คืองงไง ตะกะอะไรอะค่ะ เรื่องใส่ทำบุญแล้วได้อะไรไหมคะจิตใจหมาๆแบบนี้ได้อะไรอะ อย่าลบคอมเมนต์นะ ไหนเอาดูสิ ไหนมันมีมานะคะมีตัวหนึ่งเดี๋ยวขออ่านแป๊บหนึ่งนะ อ๋อ เห็นแล้ว อ๋อเห็นแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเจ้าหน้าที่พม.เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะถ้าเป็นเหตุ นะคะที่รุนแรงนะคะสามารถเข้าไปได้เลยค่ะ เพราะว่าเด็กเนี่ยอย่างนี้เราจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเนาะว่าทำไมตำรวจถึงต้องบุกไปเลยนะคะทำไมตำรวจถึงต้องบุกไปเลยเพราะวันนั้นเนี่ยเด็กได้ขึ้น status เป็นภาพสีดำ นะคะแล้วส่งมาบอกป้าว่า ผมจะเก็บเงินกับพี่ชายซื้อ กันซื้อ เอามาไว้ยิงพ่อตอนโตเพราะเขาทนไม่ไหวกับการที่พ่อทำร้ายร่างกายเขาตั้งแต่เด็ก แล้วน้องก็ขึ้น status สีดำ นะคะแล้วบอกกับญาติหรือเปล่าอ้อจำไม่ผิด ว่าน้องไม่อยากมีชีวิตอยู่ เหตุนี้แหละค่ะข้อความเหล่านี้แหละค่ะถึงต้องรีบเข้าไปเอาตัวน้องออกมาซึ่งพม.เขามีอำนาจตรงนั้นและตำรวจเป็นคนพาเขาไปเองท่านผู้กำกับสภ.เมืองอุดรธานีเป็นคนสั่งไปเองค่ะ คุณคิดดูว่าลูกเนี่ยถึงขั้นจะเก็บเงินซื้ออาวุธเนี่ย แล้วมันถึงขั้นไหน คลิปนั้นเนี่ยใครเห็นใครก็บอกว่ามันรุนแรงค่ะแล้วเขาไม่ได้ทำครั้งแรกด้วย มันไม่ได้หมายความว่าเอาลูกคุณออกมาแล้วเขาจะไม่คืนไม่ใช่ค่ะเขาต้องให้คุณปรับ ทัศนคติในการเลี้ยงลูก ปรับปรุงตัวเองใหม่คุณบอกว่าคุณเป็นหนี้บัตรเครดิตคุณก็เลยลงที่ลูกมันใช่ไหมอ่ะ คุณเป็นหนี้รถ คุณก็ไปกระทืบลูกอย่างนี้เหรอคะ ถ้าตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิดอย่ามาคุกคามดิฉันค่ะ บัญชีไหนเตอร์ คือตลกอ่ะ ถ้าคุณดีนะคะถ้าคุณไม่ทำอะไรลูกคุณก็คงไม่มีตำรวจไม่มีเจ้าหน้าที่ไม่มีคนร้องมาทางเรา นะคะและเข้ามาช่วยลูกคุณ ป่าวันเข้ามาเหรอสวัสดีช่องแดงนะคะ อย่าพยายามหาความผิดให้ดิฉันค่ะวันนั้นดิฉันไม่ได้เข้าไปค่ะเจ้าหน้าที่เข้าไปค่ะเราแค่ไปเอาตัวเด็กออกมาอยู่กับเจ้าหน้าที่พม.จ้ะ และอย่าคิดว่าจะชักชวนคนเหล่านี้นะคะที่กระทำความผิดกับลูกตัวเอง นะเอามาเป็นเครื่องมือในการทำลายหรือโจมตีอ้อนะคะเคสนี้จะพาไปแจ้งความว่าพรากผู้เยาว์มึงพาไปเลยค่ะ ท้าเลยค่ะ ไปเลยค่ะ เนี่ยไม่จบนะคะเดี๋ยวอ้อจะไปอุดรอาทิตย์หน้านะคะเดี๋ยวอ้อจะไปบ้านเขาพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจและพม.อ้อไปแน่ค่ะ ถ้าไม่หยุดอ้อไปแน่ค่ะเพราะอ้อเตือนไปแล้วนะคะอันนี้อ้อให้พม.เตือนไปแล้วถ้ายังไม่หยุดคุกคามเดี๋ยวอ้อไปเอง คนละส่วนกันค่ะ ไปดูได้นะคลิปข่าวเขาไปดูได้เลยค่ะ เสียดายคลิปเดี๋ยวนะอ้อดูก่อนว่าคลิปนั้นยังอยู่หรือเปล่า เคยลงไว้ในเป็นหนึ่งค่ะต้องไล่ไปดูซึ่งมันเป็นคลิปที่รุนแรงมากมันเอาลงไม่ได้มันโดนแบน ใช่ค่ะคนที่มาแซงหาเรื่องไม่มีอะไรเลยต้องการลมอ้ออย่างเดียว ถ้ายังไม่หยุดพฤติกรรมคุกคามนะคะเดี๋ยวอ้อจะโทรไปหาเฮียเปียก นะคะเฮียเปียกช่วยด้วยที่อุดรนะคะวันที่เราลงพื้นที่เดี๋ยวให้เฮียเปียกไปด้วยกันเพราะว่าวันนั้นเฮียเปียกลงไปกับอ้อค่ะ นะคะเฮียเปียกจำได้แน่นอนเพราะวันนั้นเฮียเปียกลงไปกับเราเป็นหนึ่ง แล้วก็ยืนอยู่กับอ้อด้วย อันนี้มันเลอะเทอะแล้ว นะมันเลอะเทอะแล้วที่จะไปเอาคนที่มีประเด็นกับเราคือคนที่มีประเด็นคือคนที่เราเข้าไปช่วยเด็กพ่อแม่คนที่ทำร้ายลูกอันนี้ไม่ใช่แล้วเริ่มมั่วแล้ว นะคะ วันนั้นลงพื้นที่กับเฮียเปียกเฮียเปียกช่วยด้วยที่อุดรนะคะถ้าคนของเฮียเปียกเห็นอ้อนะคะเดี๋ยวอ้อจะนะคะประสานเฮียเปียกอ้อจะลงพื้นที่สัปดาห์หน้า นะคะอ้อมีเคสที่นู่นเดี๋ยวอ้อจะไปพร้อมเจ้าหน้าที่ด้วยไปพบพ่อเด็กคนนี้ แล้วใครที่สนับสนุนพ่อเด็กคนนี้ให้มาด่าอ้อเนี่ยคุณไปดูพฤติกรรมเขาก่อนนะคะ คุณไปดูพฤติกรรมเขาก่อนนะคะว่ามันสมควรที่จะปกป้องหรือว่าสมควรที่จะมาด่าอ้อไหม เขาขายของอยู่ตลาดอยู่ดีค่ะอ้อรู้หมดค่ะอย่าให้อ้อต้องบุกถึงตลาดนะคะอ้อบอกก่อน เรื่องที่อ้อเป็นข่าวมันเรื่องของอ้อเองนะคะคนละส่วนกันนะจะมาบอกว่าอะไรอ่ะมึงเป็นข่าวดังกว่ากูอ๋อใช่สิกูดังกว่ามึงอ่ะกูต้องเป็นข่าวดังกว่ามึงอยู่แล้วนะคะแต่มึงกระทืบลูกตัวเอง ปกติอ้อจะไม่ไปอะไรกับเคสที่ผ่านมาแล้ว นะคะเพราะว่าอ้อมีหน้าที่นำเคสเข้าสู่กระบวนการให้กระบวนการจัดการตามขั้นตอนนะคะแล้วเจ้าหน้าที่เขาจะแจ้งเราเองว่าอ๋อเรื่องราวเป็นอย่างนี้ตอนนี้อยู่ขั้นตอนที่น้องต้องพักฟื้นจิตใจนั่นนี่นู่นแล้วไปอยู่กับญาติบลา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  ไม่ได้มีแบบมาหาเรื่องหาราวแบบนี้ค่ะถ้าคุณคิดว่า นะคะถ้าคุณคิดว่า คุณไม่ได้ทำอะไรผิด ถูกไหมเขาจะไปเอาลูกคุณทำไม คุณควรแก้ไขปรับปรุงตัวเอง คุณควรแก้ไขปรับปรุงตัวเองไม่ใช่มาโทษคนอื่นแบบนี้ ไปโทษเมียคุณสิคะเมียคุณเป็นคนอัดคลิปส่งมาค่ะส่งมาให้ญาติคุณแล้วถามว่าป้าเขายายเขาเห็นหลานเขาถูกกระทำแบบนี้มันมีใครทนดูได้ไหมเสียงเด็กร้องโหยหวนขนาดนั้น แล้วร่องรอยบาดแผลมีมาตลอดค่ะไม่ได้เพิ่งมีแค่คลิปนั้นนะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ อันเนี้ยเฮียเปียกก็อยู่กับอ้อเนี่ยเฮียเปียกอยู่กับอ้อเดี๋ยวอ้อจะโทรหาเฮียเปียกแล้วลงพื้นที่ไปด้วยกันวันนั้น นะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะไม่ต้องห่วงค่ะมึงเจอกูแน่ค่ะ ลูกไม่ใช่ที่ระบายอารมณ์ถูกต้องค่ะเขาทำผิด ดุได้ด่าได้สอนได้ค่ะการกระทืบการทำร้ายร่างกายลูกไม่ได้เป็นวิธีแก้ที่จะให้เด็กกลัวคุณบอกว่าคุณทำแบบนี้กับลูกมาหลายครั้งแล้วลูกคุณก็ยังพูดไม่ฟังเห็นไหมล่ะว่าการทำลายร่างกายลูกมันไม่ได้ทำให้ลูกคุณหายจากสิ่งที่คุณสั่งเขาต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้หายดื้อไม่ใช่ค่ะ อยากจะเหยียบอ้อให้จมดินใช่ค่ะแต่ไม่ดูเลยว่าเคสไหนเป็นเคสไหน ผมว่าเขาปฏิบัติแค่เปลือกเลยไม่รู้ผิดชอบชั่วดี คือ คนต่างจังหวัดบางทีเขาชอบคิดว่าเอาว่าไม่ใช่ต่างจังหวัดหรอกพ่อแม่จริงๆเนี่ยแหละบางคนที่เขา คิดอะไรไม่ได้เขาคิดว่าลูกกูอะ ลูกฉันฉันจะทำอะไรกับมันก็ได้ นี่คือความคิดของพ่อแม่บางคนนะคะซึ่งอ้อลงไปช่วยเด็กมาเนี่ยอ้อเห็นเยอะมากที่พ่อแม่คิดแบบนี้ เยอะมาก ใช่ไงตอนแรกเนี่ยเรื่องนี้อ้อจะเล่าให้ฟังนะคะฝากเคาะจอเคาะใจให้อ้อหน่อยนะคะช่องแดงด้วยนะคะเรื่องนี้อ้อจะเล่าให้ฟัง ป้าของเด็กเนี่ยเป็นคนแจ้งมาทางเป็นหนึ่งนะคะว่าให้ไปช่วยหลานเขาที หลานอยู่อุดรแต่ตัวป้ากับยายเนี่ยอยู่นครพนม นะคะไม่มีรถที่จะไปช่วยหลาน ก็เลยประสานงานมาทางเรา เราก็ถามว่าหลักฐานทุกอย่างคลิปเคลิบอยู่กับแม่เด็กแม่เด็กเป็นคนส่งมาให้ป้า นะคะ เยอะมากนะคะร่องรอยบาดแผลที่ผ่านมาเยอะมาก อ้อก็ประสานเจ้าหน้าที่นะคะวันนั้นอ้อไปลงพื้นที่ขอนแก่นก่อนแล้วอ้อก็แวะไปอุดร อ้อกะว่าอ้อจะลงตอนเช้าวันนั้นเลยคือคืนนั้นอ้อว่าจะลงตอนเช้าค่ะจะลงตอนเช้านะไม่ได้จะไปแบบเลยนะ วันนั้นน่าจะเป็นวันที่เดี๋ยวนะคะสักแป๊บนะอ้อจะ เปิดให้ดูเลยนะคะ ว่า วันที่เราลงไปเนี่ยวันที่เท่าไหร่ นะโอ้เป็นต่างประเทศเนี่ยโดนแล้วค่ะ ประเทศไทยเขายังใจดีนะคะเขายังใจดีที่ยังให้คุณกลับมามีโอกาสเลี้ยงลูกได้ เป็นต่างประเทศไม่ได้แล้วค่ะ เด็กไม่ใช่ที่รองรับระบายอารมณ์ค่ะทุกคน จะเหนื่อยจะล้าจะติดหนี้ติดสินจะเป็นหนี้เป็นสิน ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำกับลูกแบบนี้อย่าเอาความเชื่อแบบโบราณว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีทุกวันนี้ไม่ได้ค่ะไม่เหมือนสมัยเรานะคะสมัยเราเราได้ค่ะแต่สมัยนี้ไม่ได้เลยค่ะโลกมันเปลี่ยนไป อ้อไม่ได้บอกว่าไม่ให้ตีเลยมันก็มีบ้างบางคนที่จะเปาะแปะแต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่ไงคุณเห็นไหมว่าพอสังคมมันเปลี่ยนไปโลกมันเปลี่ยนไปเนี่ยอะไรมันเกิดขึ้นบ้างพ่อก็ทำชำเราลูกพี่ก็ทำชำเราเนาะคือมัน ศีลธรรมมันไม่มีแล้วอะค่ะทุกคนมันไม่มีแล้ว มันไม่หลงเหลือความเป็นมนุษย์อยู่แล้วนะคะอันนี้ก็เหมือนกันเขาคิดว่าลูกกูอะ กูจะทำอะเห็นไหมฉันจะทำอะทำไมล่ะเนี่ยเพราะเขาก็คิดกันแบบนี้ไงคะ เดี๋ยวนะคะอ้อหาข่าวแป๊บนึงอะ เดี๋ยวนะ คืนวันนั้นเนี่ยเรากะว่าเราจะลงตอนเช้านะคะ จะลงตอนเช้า แต่พอดีว่า ป้าน้องเนี่ยจับอ้อจำได้เลยวันนั้นอ้อกำลังนั่งกินของหวานอยู่เพิ่งจะกินข้าวเสร็จแล้วไปนั่งกินของหวานแถวซอยแถวอะไรว่าแฟนอ้อพาไป แล้วป้าเด็กส่งมาว่าคุณอ้อ ตอนนี้น้องคนโตอ่ะตั้ง status เป็นสีดำ นะคะ ตั้ง status เป็นสีดำแล้วก็ส่งข้อความมาหาป้าว่าหนูไม่อยากอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยสักอย่างหนึ่งถ้าอ้อจำไม่ผิดแต่มันมีคำว่าคือถ้าเด็กที่มีสภาวะแบบนี้นะคะพมเขาจะรีบเข้าไปเลยอ้อเลยว่าพี่ พี่แป้น นะคะพี่แป้นคือหัวหน้าบ้านพักเด็กพี่แป้นทำไงดีน้องผู้หญิงก็ส่งรูปไปให้พี่แป้นดูพี่แป้นบอกน้องอ้อต้องเข้าคืนนี้เลยอ้อบอกพี่ มันยามวิกาลไม่เป็นไรเพราะว่าเขาเองก็มีกฎหมายคุ้มครองเขาถ้ามันเกิดเหตุวิกฤตคือเขาจะโฟกัสที่เด็กไว้ก่อนค่ะเจ้าหน้าที่เขาจะไม่กลัวเลยเรื่องบุกรุกยามวิกาลหรืออะไร บ้านพักเด็กอุดรประสานทางผู้กำกับสภ.เมืองอุดรธานีนะคะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนำกำลังเข้าพื้นที่ด่วนเลยค่ะเพราะเด็กถ้ามีการโพสต์แบบนี้นะคะเด็ก9 ขวบอะถ้ามีการโพสต์แบบนี้เนี่ยมันส่อให้เห็นถึงสภาพจิตใจที่แย่มากๆแล้ว แย่มากๆแล้วเราก็เลยต้องเข้าวันนั้นเลยค่ะเข้ากลางคืนเลยค่ะจากที่เราจะเข้าเช้าคือไม่ทันอันนี้เป็นการตัดสินใจของเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กแล้วพม.ร่วมกันนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเราทำงานเราประสานกันหมดทุกทีมค่ะอ้อตัดสินใจไม่ได้นะทุกอย่างอยู่ที่พม.นะคะอ้อบอกแล้วพอบอกว่าน้องอ้อเข้าเลยค่ะไม่ต้องรอแล้ว วันนั้นพี่แป้นเองไม่อยู่ด้วยประสานเจ้าหน้าที่ตอนนั้นลงพื้นที่กลางดึกเลยค่ะ แล้วคุณอย่ามาพูด ลูกคุณอะไม่ไหวแล้วไง ดูนะคะ อันนี้น่าจะเป็นวันที่13พฤศจิกายน2566เราจะเข้า14ตอนเช้า10โมงที่เราคุยกัน นะคะ แต่คืนนั้นคือไม่ได้ค่ะ น้องอายุ9ขวบกับ12นะคะ ซึ่งพ่อเนี่ยทำร้ายร่างกายน้องมาตลอด 3-4 ปีโดยผู้เป็นแม่ก็ไม่ สามารถปกป้องลูกได้เคสนี้นะคะ เมื่อวันที่12พฤศจิกายนวันที่12พูดผิดเราจะเข้า13เวลา4ทุ่มค่ะที่พวกอ้อต้องบุกชาร์จเอาตัวเด็กออกมา เพราะเด็กแอบแชทหาป้าค่ะ วันที่12นะคะ ที่เข้าไปตอน4ทุ่มค่ะ อย่าค่ะมีตำรวจนะคะมีตำรวจค่ะพาเข้าไปนะคะ ชาวบ้านเขาก็เห็นค่ะไม่ใช่ไม่เห็น ซึ่งพ่อก็ยอมรับว่าทำร้ายลูกจริงๆนะคะว่าทำร้ายลูกจริงๆแล้ววันนั้นเขาก็โต้เถียงกับเรากับเฮียเปียก บอกว่าตัวเองเครียด จากการเป็นหนี้ผ่อนรถยนต์และเป็นการลงโทษระหว่างพ่อกับลูกเท่านั้นมันรุนแรงมากคลิปนั้นไม่มีแล้วว่าอ้อไม่แน่ใจว่ายังอยู่ในแอปฟ้าเป็นหนึ่งหรือเปล่า แล้วคุณจะมาใช้วิธีที่ว่าอ๋อเห็นอ้อมีกระแสข่าวมีคนออกมาแฉอ้อคุณก็เลยจะออกมากระหน่ำซ้ำเติมขอโทษนะ มึงไม่ใช่ค่ะ นะคะคุณมึงไม่ใช่ค่ะคุณพ่อ นะคะและอีกพวกที่กำลังจะเอาคนพวกนี้มาเป็นเครื่องมือในการทำลายอ้ออีกรีบเอามาเลยค่ะ อ้อบอกเลยว่ารีบเอามาเลยค่ะ อ้อไม่สนใจนะใครจะคอมเมนต์ด่าอ้อตอนนี้อ้อไม่อยากให้พื้นที่เขาในพื้นที่ของอ้อนะคะปล่อยมันไปค่ะ เดี๋ยวอ้อกลับอุดรอ้อไปอุดรทำเคสอาทิตย์หน้าค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะคุณพ่อ อ๋อมีหลักฐานทั้งหมดค่ะ อ๋อมีทั้งหมดค่ะ อ้อบอกหัวหน้าบ้านพักเด็กแล้วว่า นะคะ คุณจะช่วยคนศึกษากฎหมายหรือยังแล้วทำไมจะไม่ศึกษาล่ะคะ ฮะ จะเข้ามาแพร่หนีดูด้วยนะ จะเข้ามาแพร่หนีดูด้วยนะคะรู้นะว่าเป็นคนของใครอ่ะนะคะต่อให้คุณเกลียดอ้อแค่ไหนคุณต้องดูความถูกต้องก่อนว่าคนที่กระทำกับลูกตัวเองเนี่ยนะคะทำลายร่างกายลูกแบบสาหัสเนี่ยจนเด็กถึงขั้นจะเก็บเงินซื้ออาวุธเนี่ย คุณลองดูคุณลองคิดดูว่า มันต้องขนาดไหน ก่อนที่จะมาโจมตีอ้อเพราะคุณเกลียดอ้อเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว นะคะ <laughs> คือ คนพวกนี้ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายในการทำงานด้านนี้หรอกค่ะแค่เขาเกลียดเราเขาก็จะตั้งธง <laughs> ก็ไม่เป็นไรค่ะอ้อปล่อยให้เขาทำไปเลย นะคะปล่อยให้ทำไปเลยค่ะ อ้อไม่ได้ต้องการเป็นเครื่องมือของใครให้ ไปทำร้ายเด็กคนไหนไปแยกพ่อแยกแม่ใครไม่ใช่ค่ะอ้อทำได้นะคะเคส by เคสไปนะคะเคสไหนอย่างเงี้ยมันต้องแยกค่ะ มันต้องแยกค่ะเพราะคุณทำร้ายลูกและแม่ปกป้องลูกไม่ได้ต้องแยกค่ะ เคสไหนแยกไม่ได้ก็อยู่ดุลพินิจของพม.ค่ะแต่อันนี้ขนาดถึงขั้นแบบ เด็กโพสต์แล้วอ่ะ มีพ่อเมื่อพร้อม สักครู่นะคะ ใช่ค่ะอ้อไม่ได้ไปคนเดียวทุกครั้งที่อ้อลงพื้นที่จะต้องมีพม.นะคะแล้วก็มีตำรวจ ยิ่งเป็นต่างจังหวัดจะมีนายอำเภอปลัดนายกอบตอสม.มีหมดค่ะ อ้อไม่ได้มีอำนาจที่จะบุกรุกเข้าไปแน่นอนค่ะ ถ้าคุณจะยกเคสพวกนี้มาโจมตีอ้อนะคะโดยมองข้ามความจริงในสิ่งที่เขากระทำกับลูกเนี่ยก็ไม่แปลกเลยค่ะถ้าคุณจะทำ เพราะคุณก็คงเป็นจำนวนพวกที่แบบแบบพวกเดียวกันน่ะ คงไม่รู้ว่าไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีเลยอ่ะคุณเข้าใจป่ะ นะคะ ถ้าคุณจะมายกเคสเนี้ยแล้วหาแบบมาโจมตีเราเนี่ยโดยมองข้ามว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงอ่ะ <laughs> อันนี้อ้ออ่านเม้นไม่ทันเราพูดจริงเพราะว่าในช่องแดงคนดูเกือบ500วันนี้เยอะขอบคุณมากนะคะช่องแดงฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามกด ซับตะกกสไครปักกระดกกระดิ่งไปเลย คนที่มองเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติคือเป็นคนจำพวกเดียวกัน เราคิดแค่นั้นดีกว่า เป็นคนจำพวกเดียวกันค่ะ เข้ามากดให้แล้วขอบคุณค่ะ คือเดี๋ยวนะ ถ้าคุณจะเอาประเด็นที่อ้อแบบมีปัญหาเรื่องอื่น ๆกันอยู่เนี่ย เล่นไปเลยค่ะ แต่ตอนนี้คุณเอาอะไรอ่ะ เอาพ่อเด็กที่คุณเคยทำร้ายลูกมาเล่นงานอ้อเนี่ยมันไม่ใช่แล้วแหละ มันตลกแล้วอะ งงใจดิ อีหยังอยู่คะ <laughs> แต่ละวันพันเรื่องพันเหตุการณ์นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ มาเถอะค่ะ มันไม่มีอะไรหนักไปกว่านี้แล้วค่ะเอาบอกเลย